สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รัศมี แฮนด์เมดนะคะ คลิปนี้จะชวนเพื่อนๆมาถักกระเป๋าลายสับปะรดค่ะ ขนาด ความกว้าง สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ความสูงความยาวนะคะ ความสูง สิบสาม นิ้วค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีเชือกฟอกนิ่มค่ะ ใช้เชือกฟอกประมาณ ห้า ก้อนค่ะ เข็มโครเชต์ เบอร์ ห้าทับหก ส่วนที่พี่จะใช้ ในงานนี้จะใช้ส่วนที่เป็น หัวข้าง ห้า นะคะ กรรไกรสำหรับตัดไหมค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทำไหมเป็นวงกลมค่ะ ทำโซ่ทั้งหมด ยี่สิบ ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบแล้วนับ ถอยหลังมานะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ สองหลักนะคะ ทำซิงเกิลลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สี่ ห้า ค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตรงนี้เป็นหลักแรกนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบสี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โซ่หนึ่งค่ะ พลิกงานค่ะ ซิงเกิลลงไปตรงนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด สิบแปด หลักเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พลิกงานกลับค่ะ งานกลับค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไป ทั้งหมด หกสิบ เที่ยวนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ทั้งหมด สามสิบ คู่ค่ะ สามสิบ คู่เรานับจากตรงนี้นะคะ สองคู่นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้คือหนึ่งคู่ค่ะ สองคู่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆทำ ทำวนไปนะคะ ทำกลับไปกลับมาให้ได้ทั้งหมด สามสิบคู่นะคะ หรือว่าหกสิบเที่ยวค่ะ ค่ะ หลังจากเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่หกสิบนะคะ เป็นคู่ที่สามสิบนะคะ เรากำลังจะไป ถึงตรงมุมแล้วค่ะ ถึงตรงนี้ ตรงนี้เราจะแทงลงสองครั้งนะคะเพื่อนๆ เพื่อเราจะทำ มุมกระเป๋าค่ะ ตรงนี้แทงลงไปสองครั้งค่ะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ทำฐานกระเป๋าก็คือ ทำ ทำอย่างนี้ไปวนไปค่ะเพื่อนๆ นี้วนไปเลยค่ะ พอถึงมุมเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ พอถึงมุม ทำ ซิงเกิลลงไปค่ะ พอถึงมุมเราจะ ทำ วี ลงไปก็ได้ค่ะ ทำ วี ลงไปนะคะ ทำ วี หรือซิงเกิลลงไปคู่ค่ะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ปลายไหมนี่เราก็เอามาเก็บเลยค่ะ หลังจากเราทำฐานกระเป๋าแถวที่สอง มาจนจะชนนะคะเพื่อนๆ เรากำลังจะชนรอบแล้วนะคะ ชนรอบแล้วค่ะ ทีนี้เราจะทำตรงนี้กันนะคะเพื่อนๆ เราจะขึ้นที่ตรงนี้กันนะคะ ที่มุมกระเป๋านี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มลายสับปะรดลายที่หนึ่งกันนะคะ แถวที่หนึ่งค่ะ ขึ้นโซ่ไปสาม สามโซ่นะคะ แล้วแทงลงที่เดิมค่ะ ค่ะ ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ทำ เอฟ ลงอีกสองหลักในที่เดียวกันนะคะในห่วงเดียวหว่างเดียวกันนะคะในห่วงเดียวกันค่ะ เรากำลังจะฐานกระเป๋าแล้วค่ะ ค่ะ เรากำลังจะทำมุมตรงนี้นะคะเพื่อนๆมุม ขึ้นโซ่สามค่ะ ทำ เอฟ ซ้อนลงไปค่ะ ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ เอฟ อีกสองตัวค่ะ โซ่สามค่ะ โซ่สามแล้วนับ นับหลักนะคะหนึ่งสองสาม ซิงเกิลลงไปในหลักที่สี่ค่ะ พันหัวเข็มค่ะแล้วนับค่ะหนึ่งสองสามสี่ แทงลงไปตรงนี้นะคะ ทำ เอฟ ทำ เอฟ เจ็ดครั้งค่ะ เจ็ดหลักเจ็ดครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วนับค่ะ หนึ่งสองสามสี่ค่ะซิงเกิลลงไปนะคะ โซ่สามค่ะ นับค่ะ หนึ่งสองสาม ทำ เอฟ สองหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำ เอฟ ลงไปอีกสองหลักค่ะ แล้วนับค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งสองสามสี่ค่ะทำ เหมือนเดิมค่ะ เอฟ สองหลัก โซ่หนึ่งค่ะ ทำโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซิงเกิลลงไป ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ จุดกึ่งกลางว่าสับปะรดลูกที่สามเรามาจะมาตกระหว่างนี้แหละค่ะ ใกล้ๆนี้นะคะ อาจจะตรงนี้ค่ะ ก็จะพอดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ค่ะ ทำเอฟไป เจ็ดหลักเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆแล้วนับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ซิงเกิลลงไปค่ะ โซ่สามเหมือนเดิมนะคะ ทำ ทำแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้ทำแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ ต้นนะคะเพื่อนๆเราจะเชื่อมต่อด้วยการดึงผ่านนะคะ ค่ะ แล้วก็ซิงเกิลลงไปตรงหว่างกลางนี่ค่ะ รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ รัศมี แฮนเมด สวัสดีค่ะ